ไก่หนุ่มเข้ามาเต็มซุ้มอีกแล้วนะครับผมอ่าอย่าโกรธผมนะ พวกพี่ๆที่ทักเข้ามาว่า มีไก่หนุ่มไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยพี่เพราะว่า <coughs> พวกนี้เป็นไก่เช็คสายทั้งหมดนะครับผมเป็นไก่เช็คสายทั้งหมดเลยนะ คำว่าเช็คสายก็คือ เอาไว้คัด แม่พันธุ์ นะครับผม พ่อพันธุ์ที่เข้ากันไหมนะครับผม <coughs> ก็ อ่าพวกนี้ก็จะเป็นไก่ที่รอเช็ค ทั้งหมดนะครับผมรอเช็คทั้งหมดเลย นะครับก็ แม่พันธุ์ร่วมสองร้อยตัวพี่ <coughs> อ่า ที่ <coughs> เช็คไปประมาณห้านาทีก็ตัวนี้นะครับผม เป็นลูกเจ้า ฉลามนะครับ แม่เป็นลูกเดอะฮักนะครับผมอันธพาลสายยันนะครับอ่ะ ตัวนี้สวยมากนะครับผมเดี๋ยว ขอเช็คก่อนนะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นลูกเจ้า อ่าแสนชัยนะครับตัวนี้เป็นลูกเจ้าแสนชัยนะครับผม บวกกับแม่ที่เป็นเดอะฮักนะครับผม บวกกับแม่ที่เป็นเดอะฮักเป็นลูกเดอะฮักนะครับก็ อ่าตัวนี้เลยนะครับผม อ่าพามาชม ไก่สวยๆงามๆกันนะครับผมตัวนี้ ชุดนี้ยังไม่ได้แบ่งนะ <coughs> ทำไมถึงไม่แบ่งเพราะว่า ตามที่บอกนะครับผม ก็ <coughs> เอาไว้เช็คสายนะครับผม อ่าแล้วก็มีแม่แม่แม่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผม ก็เมื่อวานเตะไป สักพักหนึ่งแข้งหน้าเยอะมากนะครับผมเป็นลูกเดอะฮัก บวก น่าจะเป็นอันธพาลเยียแสนนะครับผม อ่าเป็นแม่ของเขาเป็นศูนย์สองพีอ่ะแม่ของเขาเป็นศูนย์สองพีก็ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเดิมนะครับผมก็น่าจะได้แม่วิ น่าจะได้แม่ วี ไอ พี อีกหนึ่งแม่นะครับสำหรับศูนย์สองพี นะครับผมอ่าตัวนี้เลยนะครับก็จะเช็คสายกันแบบนี้นะครับเช็คไปเรื่อยๆเลย นะครับผม <coughs> นี่นะครับผมก็ อ่า อย่างตัวเนี้ยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวเยียที่เคยลงคลิปนะครับผมเปิดแบ่งนะครับผมแต่ ไม่มีใครปิดนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ อ่าเก็บไว้เช็คเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ซีเรียสเรื่อง <coughs> การแบ่งไก่อยู่แล้วนะครับผม อ่าก็ดูไปนะครับเดี๋ยว อ่าอย่างตัวนี้เป็นลูกแสนชัยเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นลูกแสนชัยเหมือนกันนะครับผม นี่เป็นลูกแสนชัยเหมือนกัน นะครับลูกแสนชัยใกล้ได้เช็คแล้ว <coughs> ก็อีกวันสองวันก็น่าจะ ลองเตะดูแววแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นลูกตัวไหนเอ่ย อ่าตัวนี้ต้องดูกิฟ นะครับผมแน่นี่นะครับผม ก็เพิ่งจับเข้ามา เมื่อวานนี้นะครับผม <coughs> อ่าก็ ยังไงฝากติดตามน้องใบบัวฟาร์มด้วยครับสวัสดีครับ